ขณะเดียวกันจังหวัดภูเก็ตนะคะได้มีการเดินรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวส่งเสริมสังคมปลอดภัยเข้มแข็งและใส่ใจสิทธิมนุษยชนค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตได้จัดโครงการเดินรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวโดยมีนายปรัชญากำเนิดฤทธิ์ประธานแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลอุทธรภาค 8 เป็นประธานในพิธีซึ่งมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตรวมถึงหน่วยงานราชการและประชาชนเข้าร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและปลูกจิตสำนึกแก่สังคมในการร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขและความมั่นคงของสถาบันครอบครัวจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือฟื้นฟูและคุ้มครองผู้ถูกกระทำอย่างเป็นระบบค่ะ
โครงการนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเน้นย้ำว่าปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวไม่ใช่เรื่องภายในบ้านอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่สังคมต้องร่วมกันตระหนักและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ความปลอดภัยและสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน การรณรงค์ครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนความรู้และขยายสังคมสู่การ ขยายการรับรู้สู่สังคมภูเก็ตอย่างกว้างขวาง โดยหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมและภาคีเครือข่าย ได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมหลายอย่าง เช่น การให้ความรู้ทางกฎหมาย การประสานงานคุ้มครองสวัสดิภาพ และการส่งเสริมมาตรการตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พุทธศักราช 2550